โรงเรียนบ้านดอนกลางตั้งอยู่หมู่ที่หกตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมมีพื้นที่ทั้งสิ้นสิบหกไร่ยี่สิบตารางวา
สรรสร้างสิ่งมีวิชา
มีอาคารเรียนสี่หลังยี่สิบสองห้องอาคารชั่วคราวหนึ่งหลังอาคารอเนกประสงค์สองหลังบ้านพักครูหนึ่งหลัง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวนสิบสี่ห้องเรียนปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดสามร้อยสิบสี่คนจำนวนครูและบุคลากรทั้งหมดยี่สิบห้าคน เอกลักษณ์รักการอ่าน อัตลักษณ์บุคคลแห่งการเรียนรู้ ปรัชญาโรงเรียนสุปฏิปันโนภวังโหติ ผู้ประพฤติดีเป็นผู้เจริญ ต้นไม้ประจำโรงเรียนต้นขามคู่ มาตรฐานและตัวชี้วัดด้านปัจจัยบุคลากร ผู้บริหารโรงเรียนนายธวัชศรีรักษาวุฒิปริญญาตรีสสบบริหารการศึกษาและนบนิติศาสตร์บัณฑิต ปริญญาโทคมบริหารการศึกษา ครูและบุคลากรจำนวนยี่สิบสี่คนประกอบด้วยครูสิบหกคนพนักงานราชการหนึ่งคนอัตราจ้างสองคนครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดินหนึ่งคนธุรการหนึ่งคนนักการภารโรงหนึ่งคน พนักงานขับรถหนึ่งคนแม่ครัวหนึ่งคนมีครูครบชั้นตามมาตรฐานวิชาเอก องค์คณะบุคคลร่วมพัฒนาการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาชุมชนศิษย์เก่าอบต.หนองแวงมูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชนมูลนิธิสุพรรณิมิตรหน่วยงานส่วนราชการอื่นๆเช่นพม.งบประมาณมีการจัดทำและประเมินแผนงบประมาณโดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาและกำกับติดตามประเมินผลอย่างมีประสิทธิภาพ การระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วนดังนี้ คณะกรรมการสถานศึกษาจัดทำผ้าป่าการศึกษาจัดทำห้องน้ำถมที่บริเวณประตูทางเข้าชุมชนศิษย์เก่าจัดทำผ้าป่าการศึกษาพัฒนาปรับปรุงโรงอาหารโรงฝึกงานห้องน้ำรถยนต์โรงเรียน
โรงเรียนบ้านดอนกลางแหล่งสรรสร้างสิ่งมีวิชา
อบต.หนองแวงสนับสนุนงบประมาณศาลาพระพุทธรูปเศรษฐกิจพอเพียง มูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชน สนับสนุนงบประมาณศาลารักการอ่าน โรงเรือนงานอาชีพที่นั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดและสนามเด็กเล่น
ก้าวเดินตามรอยพ่อรู้สานต่อพอเพียงสร้าง
มูลนิธิสุพนิมิตสนับสนุนอุปกรณ์ตัดผม เสริมสวย ทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียน
กล้าเผชิญสู่ปัญหาอย่างสง่างาม น่าเกรงขามดุจไม้งามมะขามผู้ใหญ่ เกียรติเกรียงไกลก้องธานินถิ่นสยามดอนกลางโรงเรียนรักกันอ่านอันลือนาม
ทุนการศึกษาจากอาจารย์วิชุดาภาโสม พร้อมด้วยคณะครู ชุมชนและศิษย์เก่า
โรงเรียนบ้านดอนกลางคือแสงสว่างส่องทางเยาวชน พระมงคลสักยมุนีศรีดอนกลางสร้างแรงใจ ราชพฤกษ์ชูช่อนำดอกอสู่จุดหมาย
อุปกรณ์ มีสื่ออุปกรณ์และแหล่งการเรียนรู้ดังนี้ ห้องสมุดต้นแบบมีชีวิตแห่งแรกของจังหวัดนครพนม ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องภาษาอังกฤษ ห้องดนตรี ห้องสหกรณ์ ห้องพละศึกษา สวนเกษตรพอเพียงตามรอยพ่อรอเก้า ศาลารักการอ่าน กระบวนการบริหาร บริหารโดยใช้นวัตกรรมและการบริหารในโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการบริหารโรงเรียนอย่างยั่งยืน หนึ่ง การนำองค์กร สอง การวางแผนเชิงกลยุทธ์ สาม การมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ การวัด การวิเคราะห์ และการจัดความรู้ของโรงเรียน ห้า การมุ่งเน้นครูและบุคลากร หก การมุ่งเน้นการปฏิบัติการ เจ็ด ผลลัพธ์ เน้นบริหารเชิงระบบ กำกับโดย พี ดี ซี เอ พร้อมใช้หลักธรรมาภิบาล พรหมวิหารสี่ ใช้หลักการทำงานทุกคนรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบ กระบวนการจัดการเรียนการสอน สอนวิชาการ วิชาชีวิต และวิชาชีพ ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง กระบวนการนิเทศ ติดตามและประเมินผล มีแผนการนิเทศ มีการนิเทศติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ด้านผลผลิต ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร
ผู้ปราชญ์ดีมีความรู้คือผู้
ด้านผลลัพธ์ ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่งมีความรู้และมีงานทำ หลังจากนักเรียนจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนบ้านดอนกลาง ได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัย โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม วิทยาลัยเทคนิคบ้านแพง วิทยาลัยการอาชีพศรีสงคราม และอื่นๆตามความสนใจจนประสบความสำเร็จในชีวิตมีหน้าที่การงานที่ดี โรงเรียนเป็นที่ยอมรับ โรงเรียนต้นแบบหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน โรงเรียนต้นแบบห้องสมุดมีชีวิต โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน โรงเรียนในโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการบริหารโรงเรียนอย่างยั่งยืน และมีคุณภาพทั้งองค์กร บี อี ไอ ดี คิว เอ็ม โรงเรียนผ่านการประเมินโครงการบริหารจัดการระบบคุณภาพ และได้รับรางวัลระดับโรงเรียน School Quality Award เอส ซี คิว เอ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนผ่านการประเมินบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรม สพท โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล รางวัลผลงานเกียรติยศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติที่เมืองทองธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติที่เมืองทองธานี รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมสวดมนต์แปลภาษาบาลี อังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคติดต่อกันหกปี รางวัลเหรียญทอง กิจกรรม ยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมรักการอ่าน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคติดต่อกันสามปี รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมสภานักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคติดต่อกันสามปี กิจกรรมแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวพิณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม จำนวนหนึ่งคน ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับภาค ชุมชนให้การยอมรับ จากรางวัลผลงานต่างๆที่โรงเรียนได้รับทำให้ผู้ปกครองและชุมชนให้การยอมรับและพึงพอใจ ชุมชนองค์กรหน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์แก่โรงเรียน ผู้ปกครองส่งบุตรหลานในเขตบริการและนอกเขตบริการจำนวน สิบสอง หมู่บ้าน สาม ตำบล สอง อำเภอ เข้ามาเรียนในโรงเรียนจำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบ
วิชาการล้ำคุณธรรมมีศักดิ์ศรีลือไกล โรงเรียนบ้านดอนกลางคือแสงสว่าง